เวลาปลูกพืชเราก็ต้องใส่ปุ๋ยบำรุงรดน้ำให้ปุ๋ยทางใบ หรือบางคนอาจจะใช้สารช่วยกำจัดแมลง ปลูกผักสวนครัวหรือต้นไม้ในบ้านนิดหน่อยเนี่ยไม่มีปัญหาครับ แต่ถ้าบ้านใครพื้นที่ใหญ่ต้นไม้เยอะๆหรือเป็นสวนเกษตร ต้องปั๊มแบบนี้น่าจะไม่ไหว สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่ในช่อง T3B ครับและนี่ก็คือช่วง T3B รีวิวเครื่องมือช่างอะไรที่ถูกคุ้มและดี ผมจะมารีวิวไว้ช่วงนี้นะครับและคลิปวิดีโอนี้รีวิวสำหรับเพื่อนๆที่มีบ้านสวนและพี่น้องชาวสวนเกษตร ผมจะมารีวิวเครื่องพ่นยาแบบใช้แบตเตอรี่ แบบธรรมดาและแบบ 2 in 1 ของคายาน่าครับ บางคนอาจจะคิดว่าบ้านผมนี่ต้นไม้แค่นี้สวนนิดเดียวใช้มือปั๊มเอาก็ได้ แต่จะบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยผมใช้แบบปั๊มมาตลอดครับ แต่เพื่อนๆลองดูราคาในตลาดดีๆนะครับว่าแบบปั๊มเนี่ยราคาก็ร้อยกว่าบาท บางตัว 200 กว่าบาท แต่เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าเครื่องพ่นยาไซส์ใหญ่ขนาดนี้มีระบบชาร์จแบตเตอรี่ด้วย ราคาแค่ 500-600 บาทเองครับ <laughs> แล้วจะมาปั๊มให้มันเมื่อยมือทำไม ซื้อแบบนี้ใช้ก็ได้สำหรับเพื่อนๆพี่น้องชาวสวนเกษตรออร์แกนิกนะครับก็อย่าเพิ่งปัดผ่านไปนะ เพราะว่าเครื่องพ่นยาแบบนี้ไม่จำเป็นจะต้องใช้พ่นยาฆ่าแมลงอย่างเดียวครับ ใช้พรมใช้พ่นใช้โปรยพวกจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เวลาที่เราหมักปุ๋ย หรือจะเอาไปใช้กับสารเคมีหรือยาพ่นน้ำแบบอื่นก็ได้นะ อย่างเวลาผมทำงานไม้นะครับก็สามารถใช้แบบนี้พ่นน้ำยาฆ่าปลวกบนผิวไม้ก่อนทำงานได้เหมือนกันครับทีนี้เรามาดูเครื่องพ่นยาของคายาน่าตัวนี้กันดีกว่าครับเวลาเปิดดูราคาในอินเทอร์เน็ตนะครับเพื่อนๆจะเห็นมี 2 ราคานะครับซึ่ง 2 ตัวนี้ก็จะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยครับอย่างตัวนี้นะก็จะเป็นเครื่องพ่นยาแบบแบตเตอรี่อย่างเดียวนะครับก็คือเพื่อนๆใส่ยาเนี่ยแล้วก็สามารถพ่นได้นะครับโดยการชาร์จแบตเตอรี่ โดยการแค่เปิดสวิตช์และบีบตัวพ่นแค่นี้เลย ทีนี้ใครชาร์จแบตใครพื้นที่กว้างๆกำลังพ่นอยู่เลยเฮ้ยแบตเตอรี่ดันหมดแม่เราจะเอาทั้งหมดยกเข้าบ้านมาชาร์จแบตเตอรี่รออีก 2-3 ชั่วโมงแล้วไปพ่นใหม่บางทีมันก็ไม่ใช่เรื่อง ดังนั้นนะครับของคายาน่าเขาก็เลยมีอีกรุ่นหนึ่งนะครับเป็นรุ่นที่แบบชาร์จแบตเตอรี่แล้วนะครับก็ยังมีรุ่นสำหรับแบบโยกมือด้วยเป็นรุ่น 2 in 1 ทีนี้วิธีสังเกตข้อแตกต่าง 2 รุ่นนี้นะครับรุ่นที่เป็น 2 in 1 นะเพื่อนๆจะเห็นว่าด้านบนหัวนะครับฝั่งนี้เป็นที่เติมน้ำยาใช่ไหมฝั่งนี้นะครับก็จะมีตัวปั๊มมาให้ด้วยนะครับตัวปั๊มตัวนี้คือเป็นปั๊มโยกนะแบบนี้นะครับรุ่นที่เป็นปั๊มโยกนะเพื่อนๆดูนะครับตัวนี้จะเป็นรุ่นแบตเตอรี่อย่างเดียว ฝั่งนี้เป็นที่เติมน้ำนะครับฝั่งนี้เปิดมาไม่มีอะไรนะครับจะเป็นแบบช่องเปล่าๆเราไว้แบบเก็บของนะครับเก็บของได้สำหรับการประกอบนะครับผมจะประกอบรุ่น 2 in 1 ให้ดูนะครับส่วนเครื่องที่เป็นแบตเตอรี่นะครับเราก็ประกอบเฉพาะตัวสายพ่นแค่นั้นเองนะครับอย่างแรกนะครับก็คือส่วนของตัวกระบอกสูบนะครับฝาแบบนี้นะครับใส่ตัวกำมะหยี่รองลงไปข้างในก่อนครับ
เอาตัวลูกสูบด้านในพลาสติกเสียบเข้าไป ตามด้วยกระบอกสูบด้านนอกสวมตามไปครับ เอาชุดกระบอกสูบที่ประกอบเสร็จแล้วเสียบลงไปในตัวถังเก็บน้ำหมุนเกลียวจนสุดแล้วปรับส่วนที่จะต้องเสียบคันโยกมาไว้ตามภาพเลยนะครับ ส่วนก้านคันโยกให้เราเสียบเข้าไปในช่องด้านล่างตรงนี้ จับถังนอนลงแล้วเปิดฝา service ทางด้านล่าง ใช้ clamp ล็อกพลาสติกใส่ไว้เพื่อล็อกก้านคันโยกภายในครับ เวลาใส่ภายในตัว clamp จะล็อกกับก้านคันโยกแบบนี้นะครับ จับคันโยกลองขยับดูครับ ถ้าไม่หลุดออกมาก็ถือว่าใช้ได้แล้ว ด้านบนฝาของตัวลูกสูบปั๊ม จะมีตัวล็อกเหล็กโยงให้ใส่ตามภาพแบบนี้เลยนะครับนำเหล็กโยงฝั่งข้อยาวไว้ด้านบนนะครับ แล้วก็เสียบลงไปในรู ด้านข้างตัวเหล็กโยงจะมีรูครับ ให้เราใส่ลวดเข้าไปแบบนี้นะครับ จะเป็นลวดสำหรับยึดไม่ให้ตัวเหล็กขยับหลุดออกมาครับ ถ้าลองขยับดูแล้วไม่หลุดก็ถือว่าใช้ได้แล้วครับ ด้านล่างของเหล็กโยงให้เอามาสวมกับตัวก้านโยกบริเวณนี้ครับ ใส่แหวนรองลงไปก่อน แล้วใช้ลวดเสียบยึดไว้ เสร็จแล้วลองขยับเพื่อทดสอบการทำงานดูครับ
ประกอบเสร็จนะครับ เราก็ลองโยกดูนะครับนี่ครับก็โยกแบบนี้นะสำหรับระบบแมนนวลนะครับที่ใช้มือโยก ส่วนเวลาไม่ใช้ตัวโยกนะครับ เราก็เอามาคล้องไว้ตรงนี้เก็บได้ครับ สำหรับสายพ่นยาที่ให้มานะครับสองด้านก็จะเหมือนกันนะ หัวตัวนี้นะครับ เพื่อนๆไม่ต้องใส่โอลิงนะครับ สามารถแบบเอาเสียบเข้าไปอย่างนี้ได้เลย
ส่วนในกรณีที่เราใช้แบตเตอรี่นะครับ ให้เอาตัว end cap เนี่ยมาปิดรูท่อข้างบนตรงนี้ไว้ครับ
ด้านข้างนะครับเพื่อนๆก็จะเห็นนะครับเป็นสวิตช์เปิดปิดนะครับ มีตัวปรับ volume ความแรงนะครับของปั๊มนะแล้วก็มีช่องเสียบสำหรับชาร์จแบตเตอรี่เขาก็มาพร้อมกับที่ชาร์จนะครับเพราะฉะนั้นก่อนใช้งานนะครับ เราก็ทำการชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ระยะเวลาการชาร์จก็อยู่ 1-3 ชั่วโมงนะครับ ขึ้นว่าเราใช้งานไปเยอะแค่ไหน เวลาชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ไฟจะขึ้นสีแดงนะ เวลาเต็มนะครับ ไฟก็จะขึ้นสีเขียว ขณะที่ชาร์จแบตเตอรี่นะครับ เปิดไปเครื่องก็ทำงานนะ ส่วนตัวฝาปิดนะครับเขาก็แยกมานะครับ เราก็ทำการใส่ตัวฝาปิดเข้าไปครับ นี่แบบนี้นะเวลาชาร์จเสร็จนะครับ ดึงปลั๊กออกนะครับ ตัวฝาปิดก็จะปิดอยู่อย่างนี้ และหลังจากชาร์จแบตเตอรี่เต็มแล้วสามารถใช้งานได้ 2-4 ชั่วโมงครับ
เวลาที่เปิดการทำงานเนี่ยด้านหน้าก็จะมีไฟบอกนะครับว่าเครื่องกำลังทำงานอยู่ครับ
สายตัวนี้ไม่ต้องใส่ O-ring แล้วนะ เราสามารถแบบสวมเข้าไปได้เลยนะครับ สวมเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็
ขันแหวนต่อเข้าไปนะครับเพื่อล็อกสายให้แน่นครับ ด้านข้างก็จะมีตัวคลิปสำหรับเก็บสายทั้งสายยางแล้วก็ก้านฉีดนะครับ
สำหรับเครื่องพ่นยาคายาน่าทั้ง2รุ่นนะครับ ก็จะมีหัวพ่นมาให้เหมือนกันเลยนะครับ ก็เป็นหัวพ่น3แบบนะครับ เป็นหัวพ่นแบบนี้นะครับ แบบคู่นะ เดี๋ยวลองไปใช้ดูนะ หัวแบบกล้วยนะครับ แบบนี้นะ แล้วก็ หัวแบบ <laughs> อะไรผมก็เรียกไม่ถูกนะเดี๋ยวลองไปใช้ดูแล้วกันนะ
เวลาเราต่อหัวพ่นนะครับด้านบนนะครับให้เราใส่ยางโอริงตัวนี้เข้าไปก่อนนะครับแล้วค่อยใส่หัวพ่นตามไปครับ
ด้านหลังนะครับเขาออกแบบมานะให้มีตัว backpack นะครับ support หลังไม่ให้เราปวดหลังเวลาที่เราสะพายเครื่องพ่นยานะครับ แล้วก็มีสายรัดนะครับไหล่มาให้ด้วยเนาะซึ่งสายรัดก็จะเป็นแบบ comfort นะครับ มีตัวรองไหล่นะไม่ให้เราเจ็บไหล่ ตัวด้านล่างก็ประกอบง่ายๆนะเพื่อนๆใส่แบบคลิกล็อกเข้าไปได้เลยนะครับ นี่นะแบบนี้เขาจะหิ้วอยู่เลย เวลาเพื่อนๆประกอบนะครับให้เอาตัว support นะครับเข้าวางด้านในไหล่ของเรานะสอดสายรัดขึ้นไปนะครับย้อนกลับลงมา แล้วก็ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ2เส้น แค่นี้นะครับก็ไม่หลุดละเวลาเราต้องการจะปรับสายนะครับเราก็แค่ยกตรงนี้นะครับขยับเลื่อนนะครับปรับนี่เห็นไหมมันก็ล็อก ประกอบเสร็จแค่นี้เองนะครับเราก็สะพายขึ้นหลังนะพร้อมไปพ่นยาแล้ว <laughs> เหมือนไปดำน้ำเลยเนี่ยทุกคนครับตอนนี้เครื่องพ่นยาของผมเนี่ยยังไม่มีน้ำนะผมสะพายก็สบายๆนะไม่ได้หนักมากนะครับจริงๆแล้วตัวนี้เป็นขนาด16ลิตรนะเหมาะกับการใช้งานนะครับในสวนเกษตรหลังบ้านนะครับบ้านสวนนะหรือว่าสวนขนาดเล็กนะผมว่าอย่างนี้ก็เพียงพอสบายๆเลยนะทุกคนครับปุ่มต่างๆสวิตช์ต่างๆนะก็อยู่ใน position ที่แบบเราสามารถแบบกดเองได้นะใช้แบบสัมผัสนะครับนี่ จับแบบนี้นะครับกดเองได้นะไม่จำเป็นจะต้องแบบถอดออกมาวางแล้วก็มากดปุ่มนะครับแล้วก็สบายครับไม่ต้องคอยแบบสตาร์ทถ้าเกิดใครเคยใช้เครื่องน้ำมันมาก่อนจะรู้ครับสบายนะไม่ต้องสตาร์ทไม่ต้องปวดหลังแบกหนักๆด้วยอ่ะระบบคันโยกนะครับก็อยู่ใน position ที่ได้ครับกำลังโยกสบายๆเลยนะเวลาโยกเพื่อนๆก็จะเห็นนะว่าลูกสูบเขาก็ทำงานแบบนี้ข้างบนเห็นไหม เราก็โยกโยกโยกครับเราก็อีกมือนึงแล้วก็ถือยาพ่นไปนะครับอ่ะเราจะมาทดสอบการใช้งานกันนะครับทั้งระบบปั๊มโยกแล้วก็ระบบไฟฟ้านะครับแบบนี้ดีกว่าระบบน้ำมันแน่นอนนะเราไม่ต้องคอยเติมน้ำมันไม่ต้องแบกให้หนักนะครับสบายกว่าแน่ๆนะครับสิ่งที่ผมจะพ่นวันนี้นะครับก็คือน้ำหมักมูลไส้เดือนนะครับที่ตัวถังนะครับเขาก็จะพิมพ์บอกระดับน้ำไว้นะครับซึ่งเวลาเราดูนะครับเราก็ดูแสงสะท้อนในถังนะผมอยากดูเรื่องน้ำหนักในการยกนะครับเพราะนั้นผมจะใส่ไปที่16ลิตรพอดีเลย ทำการเติมน้ำหมักมูลไส้เดือนลงไปนะครับทีนี้เวลาเราเติมสารเคมีนะครับหรือน้ำหมักอะไรลงไปนะครับให้เติมผ่านตัวตะแกรงนะครับเพราะตะแกรงเนี่ยจะป้องกันไม่ให้ตะกอนตกลงไปในถังนะครับถ้าตะกอนอยู่ในถังเยอะๆเนี่ยก็จะทำให้ปั๊มของเราเนี่ยอุดตันได้ครับทุกคนเห็นไหมนี่ขนาดผมว่าผมกรองมาดีมากแล้วนะเห็นไหมยังมีพวกตะกอนเศษดินอยู่เลยโอ้ ก็หนักเหมือนกันนะแต่หนักแบบพอยกไหวครับ น้ำหนักสูสี สูสีถังดำน้ำใบหนึ่งเลยครับแต่เอาตรงๆนะผมว่าเวลาใส่นะไม่ต้องใส่เต็มขนาดนี้ก็ได้นะครับถ้าเราทำสวนที่บ้านนะใส่สักครึ่งเดียวก็พอครับอยู่บนถัง 16-17 กิโลยกไหวไหมพอยกไหวครับทำงานได้นะใช้ไปสักพักนะครับพ่นยาพ่นปุ๋ยของเราออกไปนะครับเดี๋ยวมันก็จะเบาขึ้นนะครับตัวสายรัดนะครับนี่โชคดีนะเขามีตัวแบบ support ไหล่ให้เราก็จะไม่เจ็บไหล่มากตอนแรกผมคิดว่าปั๊มจะทำงานตลอดนะแต่เป็นปั๊มทำงานแบบอัตโนมัตินะครับก็คือเวลาที่เราบีบนะครับปั๊มทำงานเวลาหยุดบีบนะครับปั๊มตัดแบบนี้เลย ฟังเสียงปั๊มนะทุกคน ตัวนี้ไม่ใช่ยาฆ่าแมลงนะครับดังนั้นเวลาผมพ่นผมไม่กลัวนะไม่เป็นไรนะครับพ่นลองทดสอบพ่นเล่นๆอย่างนี้ได้เลยนะทีนี้มาดูการใช้งานนะครับตัวสวิตช์ด้านข้างเดี๋ยวผมเปิดทิ้งไว้ก่อนนะมาดูการใช้งานนะตัวสวิตช์ด้านข้างนะครับจะมีปุ่มแบบ volume กับปุ่มสวิตช์เปิดปิดนะครับปกติถ้าเราปิดไว้นะปั๊มก็จะไม่ทำงานนะครับไม่พ่นนะทีนี้ถ้าเราเปิดนะครับจะเป็นการพ่นแบบ full นะครับ ก็คือมาเต็มแรงดันของปั๊มเลยนะครับทีนี้ให้เราปิดนะครับถ้าเราอยากพ่นแบบกำหนด volume นะครับให้เราหมุนบิดเปิดนิดเดียวครับเปิดปุ๊บมานะครับอันนี้คือปั๊มทำงานแต่ทำงานแบบเบาๆเห็นไหมเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าน้ำจะทำงานแบบเบาๆแบบนี้ถ้าเพื่อนๆปรับ volume แรงขึ้นเรื่อยๆนะครับเห็นไหมตัวสเปรย์นะครับก็จะเปลี่ยนความแรงตามระดับ volume นะครับเราสามารถกำหนดระยะการพ่นยาได้นะครับหัวตัวแรกที่ผมมาพ่นให้เพื่อนๆดูนะครับก็จะเป็นหัวสเปรย์แบบพ่น2ทิศทางนะครับนี่เวลาพ่นก็จะออกมาแบบนี้นะเป็นหมอก2ทางนะครับ ตัวต่อมานะครับก็จะเป็นหัวพ่นแบบมีตัวกระบวยครอบนะครับเป็นเหมือนฝักบัว นะพ่นไปแบบนี้ เนี่ยเพื่อนๆสามารถปรับหัวฝักบัวนะเพื่อปรับลักษณะของละอองและระยะพ่นได้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นหัวพ่นระยะไกลนะครับพ่นฟุ้งแบบนี้ก็ได้นะปรับระยะได้เหมือนกันนะครับนี่คือแบบพ่นได้ไกลเลยนะประมาณ4เมตรครับ สำหรับตัวด้ามต่อนะครับก็สามารถปรับระยะนะครับสั้นยาวได้ด้วย จะให้ปุ๋ยทางใบด้วยน้ำหมักมูลไส้เดือนเนี่ยไม่ต้องปั๊มแล้วครับใช้แบบนี้สบายกว่าเยอะเลย อย่างที่บอกไปนะครับเครื่องพ่นยาของคายาน่าตัวนี้เป็นแบบ 2 in 1 นะครับจะมีตัวปั๊มโยกอยู่ด้านข้างด้วยทีนี้บางทีเวลาที่แบตเตอรี่หมดยังทำงานไม่เสร็จนะหรือใช้ไปนานๆมากแล้วแบตเตอรี่เสื่อมหมดอายุนะรอเปลี่ยนแบตเตอรี่ก้อนใหม่นะครับเราก็สามารถมาใช้ระบบโยกได้นะเวลาเราจะใช้ระบบโยกให้เรากดนะเอา น้ำที่ค้างอยู่ในสายออกก่อนนะครับแล้วก็คลายสายด้านล่างออกมานะครับย้าย end cap นะครับที่อยู่ด้านบนมาใส่ด้านล่างแทน นี่แล้วก็ย้ายสายขึ้นมาแบบนี้นะครับตอนนี้นะครับตัวเครื่องก็จะเป็นระบบปั๊มโยกแบบปกติแล้วเดี๋ยวผมขอลดให้มันสั้นลงหน่อยนะ ปึ๊บแบบนี้นะครับ ดูนะครับเวลาที่เราใช้ปั๊มโยกนะโยกไปนะครับจนปั๊มเนี่ยมันมีอากาศอยู่ประมาณนึงนะโยกประมาณ 4-5 ครั้งเองนะครับนี่ก็จะพ่นสเปรย์ได้แบบนี้เลย เนาะทีนี้โยกเต็มครั้งหนึ่งพ่นได้นานแค่ไหนนะเดี๋ยวผมจะพ่นจนแบบแรงอัดอากาศหมดเลยนะ ผมก็พ่นทิ้งไว้แบบนี้นะครับ
อันนี้หมดละนะครับเหลือน้อยละอันนี้ไม่เป็นฝอยละนะครับเราก็โยกใหม่นะครับลองโยกดูต้องโยกกี่ครั้ง1 2 3ผมโยกแค่3ครั้งเองนะทุกคน นะนี่กลับมาใช้ได้นะครับเพราะนั้น ตัวโยกก็ไม่ได้เหนื่อยมากนะครับจริงๆแล้ว16โลใช้ไปสักพักหนึ่งนะครับเหลือสัก13โลนี่กำลังสบายๆนะพอดีไม่เมื่อยมากนะครับนี่นะ แบตหมดเราก็โยกแบบนี้ได้ครับ ทดสอบให้ดูแล้วนะครับกับเครื่องพ่นยาแบบไฟฟ้าของคายาน่าแบบ 2 in 1 นะครับก็ถ้าจริงๆเพื่อนๆจะซื้อเป็นตัวไฟฟ้าอย่างเดียวก็ได้นะครับแต่เพิ่มตังค์สักนิดนึงนะครับหลักร้อยนะใช้แบบ 2 in 1 ก็ดีเหมือนกันนะครับเผื่อพ่นๆอยู่กลางทุ่งกลางแดดร้อนๆนะครับแล้วแบตเตอรี่หมดนะไม่ต้องมาชาร์จให้เสียเวลาสามารถสลับสายแล้วก็เปลี่ยนเป็นระบบโยกได้เลยครับแล้วเพื่อนๆอย่าลืมนะครับว่าเครื่องพ่นยาเราไม่จำเป็นจะต้องซื้อไปแค่พ่นยาฆ่าแมลงครับเรายังสามารถใช้งานได้อีกหลากหลายนะสำหรับเพื่อนๆที่เป็นเกษตรอินทรีย์อาจจะใช้งานแบบผมนะผสมน้ำหมักมูลไส้เดือนนะครับให้ปุ๋ยทางใบหรือจะใช้พ่น EM บนปุ๋ยหมักใช้พ่นโปรยหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเวลาเราทำปุ๋ยหมักก็ได้นะครับสำหรับสาย DIY สายงานช่างนะเราก็มาใช้ช่วยในงานพ่นน้ำยาบางชนิดนะครับพ่นปูนนะครับให้ปูนชื้นเวลาเราบ่มปูนพ่นน้ำยาฆ่าปลวกบนไม้ซึ่งทำให้เราประหยัดมากกว่าการทาและยังมีวิธีใช้งานอื่นๆอีกมากมายถ้าเพื่อนๆนึกออกช่วยคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับและขอบคุณมากครับที่เข้ามาติดตามชมอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมพาผมไปยอด 700,000 Subscribe อย่าลืมไปติดตามใน TikTok Line Official แล้วก็ Facebook Fanpage ด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนครับบ๊ายบาย
อย่าลืมกด subscribe และอย่าลืมกดไลค์ไลค์ไลค์ แชร์กันไป แชร์กันไปให้ผมด้วยนะครับ